หลายคนอยากตัดต่อคลิปด้วย CapCut ก็จะเริ่มเลยกันแล้วกันนะคะ เราก็จะโหลดเจ้าตัวโปรแกรม CapCut มาลงไว้ในเครื่องก่อนนะคะ พอเราเข้าสู่โหมดโปรแกรม CapCut สิ่งที่มันสะดุดตาที่สุดก็คือเจ้าช่องสีฟ้าที่มีเครื่องหมายบวก เราก็กดตรงนี้เลยเพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ แอปพลิเคชันก็จะทำให้เราเลือกวิดีโอที่เราถ่ายเอาไว้ในเครื่องมาอันนึง หรือจะกี่อันก็ได้ค่ะ แต่ตู่จะให้เลือกมาคลิปเดียวก่อน โดยจะให้กดคำว่าเพิ่มตรงมุมล่างขวา พอเรากดเลือกปุ๊บก็จะได้โปรเจกต์ที่เราจะสร้างเลยค่ะ เราก็ลองพูดไปพูดมาดูก่อนนะคะ มาดูวิธีการที่ตัดที่ง่ายที่สุดในแอปนี้นะคะ ก็คือให้ทุกคนลากไปที่ 5 วินาที ซึ่งคลิปอาจจะยาวมากกว่า 5 วินาที แต่ตู่อยากให้ตัดเหลือแค่ 5 วินาทีค่ะ ให้ทุกคนเอา 1 นิ้วเลื่อนมาตรง 5 วิ ให้ทุกคนจิ้ม 1 ครั้งบนคลิปที่เราเลื่อนมา มันก็จะเป็นขอบขาวๆใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองสังเกตด้านล่างนะคะ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆ อันแรกสุดเลยด้านซ้าย เป็นการแบ่งฉากหนึ่งครั้ง เราก็กดเลย พอเรากดแบ่งฉากหนึ่งครั้ง เห็นไหมว่ามันจะมีสี่เหลี่ยมๆขึ้นมาเป็นขีดตรงนี้หนึ่งอัน คลิปของเราก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นอันซ้ายและก็อันขวา ถ้าเกิดเรากดผิดไปโดนคำสั่งอะไรก็ไม่รู้ คำสั่งย้อนกลับของแอปนี้ค่ะ สังเกตตรงนี้ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นเหมือนลูกศรโค้งไปทางด้านซ้ายมือเรา เราก็กดไปหนึ่งครั้งค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับการ undo คือย้อนกลับการทำงาน อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว ต่อมาเรามาที่บทส่งท้าย ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราก็กดจิ้มไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็กดลบได้เลยแบบนี้ค่ะ ต่อมาวิธีการใส่เสียงนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เราเลื่อนมาที่ช่วงแรกของโปรเจกต์ก่อน พอเลื่อนมาเสร็จแล้วสังเกตดูตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่าระบบเสียงตรงด้านล่างซ้าย กดไปหนึ่งครั้งค่ะ ตรงคำว่าระบบเสียง พอเรากดไปที่ระบบเสียง ก็จะมีอีก 4 อัน มีเสียง เอฟเฟกต์แยกออก และบันทึกนะคะ ให้เรากดไปคำว่าเสียงตรงนี้ อันแรกเลยค่ะ ไปที่เสียง พอเรามาที่เสียงจริง ๆ เขาก็จะให้เราล็อกอินกับ TikTok อันนี้ล็อกอินได้ไม่มีปัญหาค่ะ เขามีโหมดให้เลือกว่าเป็นโหมดอะไร เดินทาง Walk โรแมนติก ร่าเริง หรือเลือกอันนึงในเรื่องของจังหวะรักพวกนี้ค่ะ เรื่องของเพลงเราสามารถที่จะเลือกตามใจชอบเลยค่ะ เรามาเลือก Walk ก็แล้วกัน ถ้ามันเป็นโลโก้ TikTok ตู่ก็จะขอแนะนำว่า อันนี้ให้ใช้เพลงของ TikTok ไปลงสำหรับ TikTok อันนี้จะแน่นอนมากกว่าค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์ TikTok อันนี้เราจะไปลง TikTok ถ้าเกิดว่าเราชอบขึ้นมา เราสามารถกดบวกด้านขวา กดไปหนึ่งครั้งเลยค่ะ พอเรากดบวกไปแล้วเนี่ย สังเกตไหมคะว่าข้างล่างมันจะมีเหมือนเสียงมาให้เรา ก็เท่ากับว่าเลือกเพลงก่อน แล้วก็กดบวก พอกดบวก มันก็จะเข้ามาในแท็กนั้น เรื่องของการใส่เพลงก็ประมาณนี้นะคะ เอฟเฟกต์เพลงอันนึงที่จะบอกนะคะ เขาเรียกว่าการ fade เพลง ให้มันค่อยๆมาและค่อยๆเบา และก็เพิ่มระดับเสียง วิธีการเป็นอย่างนี้นะคะ ให้เรากดจิ้มไปที่ตัวเพลง มันจะอยู่แถบล่างนะคะ พอเรากดไปหนึ่งครั้ง มันจะมีปุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าระดับเสียง กดเลยค่ะ ระดับเสียงตรงนี้ก็คือตรงตรงตัวเลย สามารถที่จะเพิ่มหรือลดเพลงให้มันดังเบาแบบนี้ได้เลย เรื่องดังเบาเพลงนี้น่าจะเข้าใจนะคะ ต่อมานะคะ เจอคำว่าเลื่อนกดหนึ่งครั้งตรงคำว่าเลื่อนค่ะ เลื่อนตัวนี้มันจะมีการ fade ค่อยๆดัง และเข้าตอนจบค่อยๆเบา อันนี้นะคะ ตรงคำว่าเลื่อนเข้าเห็นไหมคะ เราก็จะสามารถเพิ่มว่าจะให้ค่อย ๆ ดัง ภายในกี่วินาที ติ๊กถูกขวาล่างที่เป็นรูปติ๊กถูกนะคะ กดได้เลยแล้วลองฟังดูค่ะ มันก็จะมี curve ที่ค่อยๆดัง ทีนี้เพลงมันจะยาวมาถึงนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะตัดเพลง เราบอกเรื่องของการตัดคลิปไปแล้ว เพลงก็ตัดแบบเดียวกันนะคะ เราก็จิ้มไปที่เพลงค่ะ แล้วก็กดแบ่งฉากค่ะ เพลงก็โดนตัดได้เหมือนกันค่ะ เรากดไปที่ก้อนขวาของเพลง แล้วก็กดลบประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวเพลงแล้ว เห็นไหมว่ามันจะเหลือนิดหน่อย มันยังไม่จบ มันเห็นจอดำข้างหลังเล็กน้อย ซึ่งอันนี้ก็จะผิดพลาดกันเยอะในเรื่องของเพลง แอปนี้จะให้ความสำคัญของระยะเวลาของคลิป ขึ้นอยู่กับเพลงที่เราใช้ เพราะฉะนั้นเพลงเราจะทำให้จบพอๆกับตัวคลิป ให้เรากดจิ้มไปที่ตัวเพลงข้างล่าง กดจิ้มไปหนึ่งครั้งค่ะ แล้วใช้ตรงขอบขาวๆ กดใช้นิ้วเรานี่กดค้างแล้วดึงเข้ามา พอมันตรงกับคลิป แอปมันจะ snap ให้เองนิดนึง กลับมาสู่หน้าจอหลัก สิ่งที่เห็นเจอคำว่าสติกเกอร์ตัวนี้เลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ให้เรากดไปที่สติกเกอร์หนึ่งครั้งค่ะ ทีนี้ตรงสติกเกอร์ด้านบนนะคะ มีการบอกว่า อันนี้เป็นสติกเกอร์หมวดอะไร หมวดอีโมจิ หมวด hot หมวดลูกศร พวกนี้ก็จะมีให้ ถ้ามันขึ้นว่า Pro เห็นตรงนี้ไหม ที่มันขึ้นว่า Pro ด้านซ้ายบนค่ะ ถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ที่มีคำว่า Pro ก็จะมีการเก็บเงินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำว่าให้ใช้เอฟเฟกต์ที่มันไม่ใช่ตัว Pro แต่ถ้ารู้สึกว่าชอบจริงๆ Pro ไม่ได้แพงนะคะ ก็สามารถสมัคร Pro ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะคะ ก็เลือกเอานะคะว่าชอบอะไรแบบไหน เอาละเราเจอละ เอาอันนี้ก็แล้วกัน ที่เป็นหิมะ เอาหิมะอันแรกเลย พอเราเลือกมาสักอันหนึ่งดูสังเกตมันจะมีสี่มุม อันนี้สำคัญเลย ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ สี่มุมนี้คืออะไร ซ้ายบนสุดคือกากบาท คือไม่เอา กดทิ้งไปเลยนะคะ ซ้ายล่างที่มันซ้อนกันหลายๆอัน อันขวาล่างคือย่อขยาย ซึ่งใช้บ่อยนะคะ ส่วนอันขวาบนคือการแอนิเมชันซึ่งจะพูดต่อไป เพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้โฟกัสที่ขวาล่างค่ะ คือมันจะเป็นการย่อขยายและหมุนเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เราเลือกมา หากเรากดติ๊กถูกด้านขวา อันนี้เกิดอะไรขึ้น สังเกตมันจะขึ้นมาอีก layer หนึ่งด้านล่างตรงนี้ เป็นเหมือนสีเหลืองๆนะ ขึ้นมาตรงบริเวณนี้ก็คือสติกเกอร์นั่นเองนะคะ เราสามารถกด play ดูได้ แล้วก็จะมีหิมะโปรยปราย ซึ่งตรงนี้นะคะ เราสามารถกดจิ้มที่ตัวสติกเกอร์ลากให้ยาวไปได้ ว่าจะให้สติกเกอร์ตัวนี้จบคลิปเลยไหม หรือจะให้สั้นแค่บางช่วงเวลา อันนี้คือวิธีการที่สามารถปรับช่วงเวลาได้ วิธีการที่ 2 สามารถเปลี่ยนตำแหน่งในการเกิดได้โดยการกดค้างค่ะ แล้วเราก็เลื่อนให้ไปตรงวินาทีไหน สามารถลองเล่นได้เลยนะคะ สังเกตเฉพาะดาวที่ Copy มานะคะ พอเวลาจบที่ 3 วินาที ดาวทำไมหายไปเลยแบบไร้เยื่อใยซึ่งอันนี้จะต้องบอกนะคะ ดูนะวิธีการที่ให้ดาวแอนิเมชันทั้งขาไปขากลับ โดยการกดไปหนึ่งครั้ง สมมติกดไปที่ดาวสักอันนึง เสร็จแล้วสังเกตตรงบริเวณนี้ที่เป็นตัวขวาบนรูปวงกลม หรือหากกดตรงนี้ไม่ถนัดเลย ก็ให้กดตรงนี้ด้านล่างที่เขียนว่า Animation กดได้เหมือนกัน พอเรากดเสร็จนะคะ มันจะมีให้เราเลือกเข้าออกเล่นวน เข้าออกและเล่นวน ซึ่งหากเรากดไปที่คำว่าเข้าตรงสีฟ้า เลือกคำว่าสปริง แล้วเราก็กดไปที่ออกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็เลือกสปริง ขณะที่เราเลือกสังเกตที่ดาวบนซ้าย ก็จะแอนิเมชันเอง เห็นไหมว่าเด้งมาแล้วก็เด้งหาย ถ้าเทียบกับตัวล่างที่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยอยู่ดีๆก็หายเลยเช่นกันสำหรับการทำคลิปนี้ก็เรียบร้อย เราจะมาบันทึกงานกันนะคะ ก็จะง่ายมากๆ กดตรงลูกศรขวาบน หรือคำว่าส่งออก กดปุ่มเดียวก็จะเป็นการบันทึก ห้ามปิดหน้าจอในขณะบันทึกนะคะ พอบันทึกครบ 100%ก็กดปุ่มเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ และในตัวแก้ไขแอปก็จะเก็บเอาไว้ให้ เราก็สามารถกลับมาแก้ไขคลิปเราได้เรื่อยๆ แต่ขอแนะนำว่าหากไม่จำเป็นจริงๆ ก็ให้ลบออกจากเครื่องดีกว่านะคะ เพราะจะเปลืองพื้นที่จัดเก็บในเครื่องค่ะ ในแอป CapCut ยังมีการใส่ข้อความเพิ่มเพลงของเราเอง และเอฟเฟกต์อื่นๆอีกมากมายค่ะ ลองไปศึกษากันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการรับชมค่ะ